สวัสดีจ้าทักทายนะคะ เป็นไงมั่งเราอะฮะ ฮะเป็นไงมั่ง <laughs> หิวยังหิวเปล่า ฮะหิวยัง เพื่อนจ๋า นี่ น้องเข้าไปรอละน้องแมว น้องแมวบอกโอ้เปิดประตูเข้ามาเจอแล้ว <laughs> หิวอ่ะเราอะ นี่ อ่ะ เดี๋ยว มาแบ่งปัน เปิดไฟก่อนมาหิวเปล่า นี่น้องแมวจรนั่นเพื่อนนี่อาหารหมดเกลี้ยงกระป๋อง <laughs> หิวแล้ว หิวแล้ว โอเคใจเย็นนะ เดี๋ยวแบ่งอาหารให้ นี่ วันนี้เรา มีอาหารอันนี้มาให้ด้วย อาหารเปียก เดี๋ยวอ่ะ เอาแบ่งกัน นี่โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรัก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 เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมหน่อย อืม ก่อนอ่ะ เออ นี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่อ่ะ กินอ่ะ เอาละอ่ะ หิวอ่ะ อุ้ยลม ลมพัดตึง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  หิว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 แล้วเนี่ย หิวใหญ่เลยนั่น บอกอร่อยจัดเลย แซ่บหลายอย่างเงี้ย อ้ายเพื่อนเอ้ย เห็นน้องแมวจรก็สงสาร กินใหญ่เลย เปลี่ยนน้ำเติมน้ำให้หน่อย น้ำก็ หมดละ อ่ะเติมน้ำไปให้นะ กูทิ้งหน่อย มีอยู่ตัวสองตัวที่เห็นนะเพื่อนๆจ๋า พ่อแกให้อาหารมานานแล้วเนี่ยเป็น เจ็ดแปดปีแล้วมั้งตัวเนี้ยนะ นี่อาหารน้องแมวอ่าของ แมวเอ๋นะ ที่ อ่า เลี้ยงอยู่บ้านอ่ะ นั่นก็นอนอิ่มนอนหลับอุ่น ก็เอ๋ก็เอามาแบ่งปันให้นี่นี่ขนมแบ่งให้แล้วนะ เห็นนะ แล้วค่อยเอามาแบ่งปันให้ใหม่นะน้องแมวเนี่ย แมวแมวอเมริกาเป็นแมว น้องแมวอ่าจอนจ้ะเพื่อน อู้น้องดีใจ พ่อแกก็ แขวนอาหารเนี่ยไว้ให้เนี่ย นี่อาหารของพ่อนั่นอาหาร ของเอ๋ ขนมมันเป็นขนมน้องแมวจ้ะ เติม แกก็อยู่แบบ แมวจรนะนะ เอ้ยอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย แซ่บหลายอยู่ไง นี่ก็เป็นโกดังเก่าเพื่อน โกดัง ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของ พ่อนะ อันนี้คุ้ยเลี้ยงงัวเพื่อนในคอกเนี่ยนะเลี้ยงน้องงัวเลี้ยงน้องหมู เห็นไหม เออข้างบนแล้วก็เป็นที่โกดังเก็บของ นี่รถสมัยก่อนสมัยเก่านี่เครื่องตัดหญ้า อู้หนาวหนาวหนาวไหมหืม อร่อยนะ เห็นไหม เอ๋ก็พาเพื่อนๆมามีจิตเมตตาต่อสัตว์จนเพื่อนจ๋า เอ็นดูน้องแมว <laughs> เห็นแล้วก็สงสารนะ มองมองนั่นห่วงห่วงน้องแมวอีกตัวนึงมั้ง อยู่ข้างนอกหรือเปล่า ไหนดูดิ เอ้ยหิมะเพื่อน เย็น เย็นมาก วิว นี่ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะหิมะเพื่อน นั่นบ้านน้องสาวน้องสาวพ่อแต่ออกไปไหนไม่รู้ บ้านน้องสาวพ่อเขาก็เลี้ยงแมวนะเขาก็มีแมวของเขาแต่นี่ก็เป็นแมวจร แมวจรก็ถือว่าโชคดีนะได้อยู่ในเงี้ยมันก็นอนของมันตามสไตล์ของแมวเนี่ยเพื่อน โอเค เราค่อยเราค่อยเอาอาหารมาแบ่งปันให้ใหม่เด้อ น้องแมวเอ้ย อร่อย โอเคกันเพื่อน ไปปล่อยให้น้องเขากินก่อน แล้วค่อยมาใหม่นะ โอเคไป อาทิตย์หนึ่งเอกก็จะพาเพื่อนๆมาสักสองครั้ง มารับลม ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ มารับลมหนาว มีจิตอาสามีจิตเมตตา ไปดูอีกกันหิมะนี่เต็มเลย <laughs> พาเพื่อนเดินชมหิมะด้วยหนาวด้วยอุ้ย เย็น บ้านพ่ออยู่ฝั่งโน้น บ้านน้องอยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอายะอายะอย่างนั้น เอ้ยทำความดีแล้วจิตใจจิตแจ่มใส อืมเหมือนแบบ เติมพลังความดีให้กับตัวเองอะเพื่อนจ๋า หนาว หนาวนี้ขอกอดใครดีแฟนเอ๋ไปทำงาน เอ๋เพิ่งกลับมาจากที่ ห้างพ่อไปซื้อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถ ของน้องสาว โควีวิ่งมาแล้ว <laughs> แมวแมวแมวพ่อ วิ่งมาหาเอแล้ว ไปเปลี่ยนแบต แบตรถน้องสาวหมดไปซื้อมาให้พ่อไอ้พ่อไปซื้อให้ลูกสาวใหม่ ของเอก็เพิ่ง รถของสามีก็เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเพื่อนจ๋า โควี่ เปลี่ยนแบตเรียบร้อยสบายใจสตาร์ทติดง่าย นั่นวิ่งมาแล้วนะ วิ่งดัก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 ฮัลโหล โควี่เอ้ยโอ้น่ารักอีกอะโอ้น่ารักอีกอะอู้เพื่อนๆจ้าแมวอเมริกา เป็นไงอะน่ารักไหมอะ อ้อนหนักมากเลย <laughs> ตีลังกาเลยเข้าบ้านกันเถอะโควี่ลูกไปกินขนมกันลูก โอเคกันเพื่อน เราเอาไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่นะที่นี่อเมริกาวิ่งเข้าบ้านกันแล้วโควี่ลูกมา โควี่ <laughs> ตามมาแล้วตามมาแล้ว <laughs> บอกแม่ไปไหนมาไปแบ่งขนมน้องแมวก่อน <laughs> เอาเอาเอาโชว์อีกรอบนึงเออ <laughs> เอ็นดูเพื่อน เฮ้ย ลมหนาว โอเคเพื่อน ถึงบ้านพอแล้ว เข้าบ้านแล้วเด้อโควี่เอ้ย แม่เข้าบ้านแล้วเด้อ เร็วๆไปกินนมกันเร็ว น้องวิ่งตามมาแล้ว ความหนาวทำอะไรน้องแมวไม่ได้ น้องแมวบอกสบายมาก ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วจ้าเข้าบ้านลูกไป ไป เข้าบ้านเรียบร้อย โอเคไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่นะคะ ที่นี่อเมริกา ขอบคุณค่ะ